สวัสดีค่ะ พบกับ PRAEW PILai นะคะ วันนี้เราจะพาแม่ไปเที่ยว สมาชิกในวันนี้ของเรามี คุณแม่ค่ะ พี่นูน ไปค่ะ เราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดม่วงค่ะ เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ
วัดม่วงแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวสะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอ่างทองไปทางทิศตะวันตก ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ หรือหลวงพ่อใหญ่นั่นเอง
นั่นแน่ คุณแม่ทำอะไรนะ เล็งใหญ่เลย ครั้งสุดท้ายที่เรามาเรามากับพ่อเนาะ ใช่มากับ พ่อเป็นคนพามา พ่อพามาวัดม่วง ใช่ แล้วต่อไปเราจะไปวัดโพเก้าต้นกันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ไปเลยค่ะ ติดตามชมกันค่ะ โอ้ย ตั้งใจมา วัดโพเก้าต้นเพื่อที่จะมา ตลาดย้อนยุคบางระจันสุดท้ายวันนี้ปิดจ้า อดกินขนม อดกินขนมวงเลยอุตส่าห์ตั้งใจจะมากินขนมวงสักหน่อย อดเลยจ้ะ จบกัน เฮ้ย ไป บ๊ายบาย ไม่เห็นอีก ไม่เห็น หลังจากไปส่งแม่เสร็จแล้ว หลังจากไปส่งแม่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะคาเฟ่กันก่อนกลับ วันนี้ก็พอแค่นี้ บายบาย ไม่ไหวแล้ว บายบาย